หนองคาย จ้า
ครับ
เป็นจังไดอยู่ดีสำบาย
จังหนองหูบ่
ฮะ
ย้ายหม่องได้ ย้ายหม่องได้นี่
ย้ายไปไสอีก
ที่แรกอยู่นอกโรงงาน อยู่ในโรงงาน
โอ้ จ้า โอ้ แต่ว่าอยู่หม่องเก่าแม่นบ่จ้า
อยู่หม่องเก่า อยู่โรงปูนคือเก่านี่ล่ะ
ค่ะ มาเสียดายแต่คือบัก 93 เฮาล่างมาออกบนแหม ตรงๆ ซ้ำ
แต่คันเขียวเนาะ
โอ้ย หยุมว่าซั่น หยุมอย่างคักมักแฮง แต่ว่าบ่ขึ้นบนจักโต งึดคือกัน ดวงเนาะ
โอ้ย บัดนี้ไอ้เอฟซีอยู่ในไลน์ผมก็นำ 93 ตัวเดียวเลยว่าซั่น โอ้ย
เพิ่นบ่ขึ้นบนคือกันแม่นบ่
บางคนก็ขึ้น บางคนก็ลงขึ้นอยู่
โอ้ย
แต่ว่าก็มันสิบ่แม่นเน้นน่ะนะ สิบ่ได้เน้นน่ะนะ
โอ้ย ผู้บ่มีดวงเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด
เลขเข้ายามใดเอาบ่ได้ยามนั้นเนาะ โอ้ย งวดก่อนก็บ่เอาซะ
งึดหลายเนาะ
ตามบ่ทันจะเชื่อ
งวดนี้อันใส่อย่างคักแล้ว 1441 ตรงทะเบียนรถเนาะ อันสูตรดั้งเดิมแหม โอ้ย มักคักหลาย
เพราะผมก็ว่ามันเป็นอัน 14 บ่ บัดนี้มันเป็นอัน 4 ก็เป็น 42 บาท
เสียดายเนาะ แต้มเดียว โอ้ย งึดงึดต่อได้บัดนี้
มันผิดตาอันบนล่างนี่ล่ะ
เนาะ งึดหลาย แต่ว่าอันเลขล่างเฮายังสิปล่อยอยู่แม่นบ่ รอเด้
ว่าก็เฮ็ดเป็นคลิปสองคือเก่าหั่นล่ะ
แม่น แต่ว่าสิรอเลขล่าง เพราะว่าคิดว่างวดนี้ งวดหว่างหั้นมันขึ้นบนแล้วแม่นบ่ จั่งใดล่างมันก็มาคักๆ
แม่น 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 คิดว่าจั่งซั้น
แม่นค่ะ คิดว่าจั่งซั้นล่ะ สิเอาทุนคืนได้บัดนี้ หยุมมาหลายงวดแล้ว
บัดนี้แฮงสองคู่หนึ่ง สาวบ้านนามันเป็นเลขเบิ้ล
ติ ว้าย จัดตัวเฮาอะ
แซ่บบ่ แซ่บกว่าเก่า
โอ้ย คักๆ เด้อเฮางวดนี้เด้อ ให้มันได้ทุนคืน หลายงวด เจ็บมาหลายงวดแล้ว เอากะซั้นมื้อนี้ปล่อยสูตรดั้งเดิมเนาะ เลขในตาราง จ้า
หลุด หลุดเลย เคยวิ่งบ่หลุดอะ หลุดเลย
แม่นค่ะ งวดนี้คักอยู่ดอก สัญจรจั่งใดระงับเขาบ่ได้ มีแต่เลขล่างล่ะเอาสัญจรอยู่ ให้ล่างออกบน เอ้า บ่เป็นหยัง สู้ต่อเฮา เลือดนักสู้เนาะ ของมัก จ้า ตามต่องวดวันที่ 16 เฮา จ้า
อ๋อ เลขตาราง ตาราง
จ้า
แถวบนก็ 852
852
ล่างก็ 631
631
เอาวิ่ง วิ่งบัดนี้
จ้า
อันนี้ก็คิดว่าสิแข็งๆ นี่กันล่ะ
จ้า แข็ง
วิ่ง 5
วิ่ง
รอง 8
5 รอง 8 จ้า
จับคู่
ค่ะ
58
58
53
53
หลักแปดก็คือ 86
86
83
83
81
81
เลขสามตัวสองหาง
จ้า จ้า
853
853
653
653
มีหลายๆเที่ยเนี่ย853นี่
แสดงว่ามักคักเน้นเอาคักๆโลดเน้นๆขีดหลายๆเที่ยจ้า
แล้วก็ขึ้นไป83แล้วก็53เท่านั้นล่ะกลับพร้อมเนี่ยพี่น้อง
8 จ้า83 53ไปกลับ
นับโลดความที่ดัง
แม่นไปหาจับฉลากไว้เนาะ
ดังแท้
คิดว่า53นี่ล่ะสิดัง
ดังแต่53นี่ ทั้งสามตัวเลยนะ
อู้แสดงว่ามั่นใจคักงวดนี้
มั่นใจมันเอาเก้าหนีเด้
จ้า โอ้มันเอาเก้านี้มันจะ8มาไว้คืน853
แม่น
จ้า โอ้เลขงวดนี้งาม58นี่ก็งาม
บ่ได้มาโดนแล้วเด้บัก 53บักไอ้52นี่เขาเรียกเขาเจ้าเรียนบางอย่างนี่เด้
จ้า แสดงว่าดังคัก
เรียนน้ำกวนบัดนี้อัน
จ้า คิดว่าดังอยู่ดอกคิดว่าจอบเบิ่งนี่ดังคักๆ
ว่าบ่จอเลยผู้เฮ็ดเดี๋ยวฮู้รู้ว่าสิดัง
แสดงว่าชวนหลายสำนักหลายอาจารย์อยู่เดะนี่แต่ว่าเฮาก็ปล่อยแต่ก่อนหมู่ก่อนพวกได้ล่ะ
แต่บ่ทันได้เบิ่งไปดอกแต่ว่าเบิ่งทิศทางของสูตรมันสิดังอยู่
จ้าฟ้าวจับมันดังคักๆล่ะ
เพราะว่าทางแล้วดังอีหลีน่ะ
จ้า พุ่นแหล้วสาบนาก็สิรอเลขล่างแล้วมันหมู่น้อยๆหางพุ่นล่ะสิหยุมเอาคักๆโลดงวดนี้
เลขล่างก็มีแง้มๆก็ส้นกันอยู่กับ เลขสูตรเดิม
จ้า
ต้นตัวนึงใบๆแง้มๆตัวนี้ล่ะ
จ้าโอ้เดี๋ยวสิได้โทรหากันตัวนี้เฮา เลขล่างจัก 2-3 มื้อเนาะ
ครับ
ปล่อยไปเบิ่งแต่ว่าก็อยากได้ไปหาจับฉลากไว้ตั้งแต่ต่องวดเพราะว่าหยัง หาซื้อยากเดี๋ยวนี้มุดขี้ดินแก่นตัวใดก็บ่ได้ตัวนั้นก็ดังตัวนี้ก็ดังเนี่ยตัวบ่เต็มบ่เอา โอ้ย
เล่นประมาทคนเนาะเล่นประมาทว่าเจ้าของโอ้ย
แม่น โอ้ยพอแต่ออก93ตรงๆสาวนาล้มจับเลย อัดลางบางอย่างคัก เป็นหยัง
บ่ได้กลับเนี่ยผมก็ได้
งึดอีหลีเนาะ
โอ้ย ประมาท ประมาท เล่นหวยจังได๋ประมาท
บ่ บ่แม่นหยังดอก อันเฮาหวังว่าอันใส่อัดหนักๆ มันถืกก็ถืกตุ้มซี้นะ บ่ถืกก็แล้วไปจั่งซี้นะ มันสิเบิดหลาย
แม่นอยู่ ก็ว่าตอนนั้นมันทุนน้อย
แม่น ทุนน้อย
จังๆ บัดไปเล่น 14 ผมก็ได้
คือนี่มันชนเลขรถนะ ฝันเห็นรถก็เลยหนักคัก 14 ก็บอก 64 โอ้ย เซียนเอ้ย บ่มีหม่องไปเลย เลขออกแล้ว โอ้ย บ่เป็นหยัง เฮาสู้ต่อเนาะ จั่งใดก็สิรอคือเก่าจ้ะ ฝากความหวังไว้ จั่งใดก็พร้อมปล่อยก็ทักมาเด้อ เดี๋ยวสิโทรหาเด้อค่ะ สำหรับเลขล่าง
ครับ
จ้า
ครับ ครับ ครับ
จ้า บ่รบกวนเวลา เอา ให้โชคๆ หมานๆ งวดนี้ได้ยินได้ฟังแล้ว เฮงๆ นำกันเนาะ
ครับ ครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ รักษาสุขภาพจ้า หวัดดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
หลังจากฟังเสียงสัมภาษณ์ไปแล้วเนาะ กะสิเว้าสู่ฟังจ้ะ อันนี้เป็นงวดเก่าจ้ะ เนี่ยค่ะ หลุดค่ะ งวดหว่างหั้น สูตรดั้งเดิมหลุด แต่สูตรล่างเพิ่นเข้าจ้ะ เข้า เพิ่นให้ล่างมันไปออกบนพี่น้อง 93 ตรงๆ เลย สูตรล่างรอก่อนเด้อพี่น้อง สูตรล่างรอก่อนจ้ะ นี่เอาสูตรดั้งเดิมไปก่อนเนาะจ้ะ เอาสิให้เบิ่งงวดนี้จ้ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 เด้อค่ะ ตัวเลขเซียนหนองคาย เพิ่นได้ให้มาแล้วเป็นเลขบนเด้อพี่น้องจ้า เลขในตาราง แถวด้านบนมี 8 มี 5 มี 2 แถวด้านล่างมี 6 มี 3 มี 1 จ้า สำหรับวิ่งเนาะค่ะ วิ่งไปที่ 5 รอง 8 จับคู่ให้มี 58 53 86 83 แล้วก็ 81 จ้า ตัวเน้นๆ เนาะค่ะ 53 กับ 83 เด้อ เน้นคักๆ จ้ะ สำหรับ 853 กับ 653 เป็นเลข 3 ตัว แต่ให้เน้นๆ คือ 853 จ้ะ ขีดหลายๆ หางโลดเพิ่นว่า เพิ่นว่าจ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขสูตรดั้งเดิมเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าฟ้าวไปหาจัดไว้ เพราะว่าเพิ่นคิดว่าดังแน่นอน ซื้อบ่ได้แท้ เข้าโครงการคนละครึ่งคักๆ คักๆ จ้ะ อ่ะ สิเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เด้อพี่น้องจ้า เบิ่งเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่จ้า พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเลขล่างรอก่อนค่ะ สาวบ้านนาจะฟ้าวตามทางเซียนหนองคายให้เนาะค่ะ กะจอบรอเลข อันนี้เลขสูตรบนเด้อค่ะ กันล่างไว้นำแน่ค่ะ แต่ว่าเลขสูตรล่างเลยนั่น เดี๋ยวสิปล่อยเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปต่อไป แต่ว่ารอจอบเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิปล่อยมื้อใด สาวบ้านนาจะพยายามเนาะค่ะ ติดตามตัวเลขจากเซียนหนองคายให้ฟังค่ะ แคปหน้าจอจ้า ค่ะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ มักฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ แชร์ออกไปให้เห็นหลายๆ คนค่ะ ถืกปิดค่าการมองเห็นคักอีหลีพี่น้องจ้ะ แต่เลข 53 กับ 83 นี่สาวบ้านนามักนำอยู่เด้จ้ะ ฟ้าวไปหาจับไว้ค่ะ งวดหว่างหั้นหลุดคักอีหลีจ้ะ เอาพี่น้องคะ ได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวเลยค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนาบ่เว้าหลายยายห่าง ก็ขอพี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ